อยู่รีสอร์ทแล้วค่ะ วันนี้พักเป็นห้อง beachfront นะคะ ถึงห้องแล้ว พักที่บันดาหยารีสอร์ท ได้ไทยเป็น beachfront บังกะโลค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในห้อง ประมาณนี้เลย ห้องสวยอยู่นะ มีผลไม้ให้ด้วย ให้ดูในส่วนห้องน้ำเพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ นี่ ผ้าเช็ดตัวเขียวอะค่ะ พี่พนักงานบอกว่าให้เอาไป สำหรับเผื่ออยากไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ เป็นตู้เสื้อผ้า ประมาณนี้ ร้อน ร้อนมาก ค่ะ ก็จะมีโซนแบบ indoor แล้วก็ outdoor คือแบบใครอยากอาบน้ำด้านนอก แบบนี้เลย โล่งๆ ค่ะ ประมาณนี้ห้องน้ำ ร้อน ค่ะ น้ำใสมากทุกคน